ไม่ใช่ขั้นแรก
Say people already start from the
นะ เพราะเรากำลังจะก้าวขึ้นไปสู่ขั้นที่หนึ่งคือ ชั้นสูงสุด
Because we have to go to
นะแต่ที่สำคัญบันไดขั้นนี้เราต้องก้าวไปด้วยกัน
We have to go together. We have
นะ ดังนั้นวันนี้ช่วยกันก้าวข้ามบันไดขั้นแรกไปได้
We need to help one another.
นะอย่าให้มันรอดออกไปจากสนามแห่งนี้
We don't allow them to go free from this field.
1 2 3ไปเลย
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับด้านพี่เสือเจษฎาบุญเรืองรอดนะครับผู้เล่นสายเลือดสุพรรณโดยแท้นะครับก็ปีนี้กลับมาอยู่สโมสร อยากจะถามพี่เสือนิดนึงว่า2เกมในบ้านยิงได้ติดกันเลยตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ อ่า ก็ดีนะครับยิงให้บ้านเกิดกลับมาก็กลับหวังกลับมาช่วยเขาเต็มที่อยู่แล้วลง ก็ทำเพื่อจังหวัดอยู่แล้ว
พอใจระดับไหนครับตั้งแต่ ลงเล่นนัดแรกจนถึงตอนนี้ครับกับทีมบ้านเกิด
ก็พอใจ ระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้ร่างกายเพิ่งมาปรับจูนใหม่แล้วก็เรื่องระบบทีมเราก็เพิ่งมาใหม่เลข2เราก็ยังเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ร่างกายมันได้รับบาดเจ็บมาจากนู่นก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
ก็จากเริ่มต้นแน่นอนความกดดันต้องมีแน่นอนด้วยความที่เราเป็นเด็กสุพรรณ
แน่นอน ครับใช่ครับ
จนถึงวันนี้ความกดดันตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อืมไม่เท่าไหร่นะช่วงแรกๆมาคืออย่างเราเป็นเด็กสุพรรณ กดดันบอกตรงว่ากดดันกลัว ผลงานไม่ดีกลัวเฮ้ยเด็กสุพรรณแล้วทำไมเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไมอยู่ที่นู่นเล่นได้กลับมาเล่นไม่ได้แต่ถึงนะตอนนี้นะความมั่นใจเข้ากับเพื่อนร่วมทีมความมั่นใจ ส่วนตัวเยอะมาก
คำถามสุดท้ายสุพรรณณตอนนั้นที่เคยอยู่โอเชียนลีกเล่นไทยลีกแรกๆกับตอนนี้ มีความแตกต่างมีความ ที่ดีกว่าหรือด้อยกว่า
แตกต่างกันครับเมื่อตอนนั้นมันเป็นทีมภูธรแต่ตอนนี้มันเริ่มยกระดับขึ้นมาแล้วแฟนบอลอะไรแฟนบอลกับเมื่อก่อนกับตอนนี้แตกต่างกันแฟนบอลตอนนี้จะเยอะมากช่วยเข้ามาเชียร์กันมากครับตอนนั้นจะไม่ค่อยมีเพราะมันระดับ ทีมจังหวัด
ฝากขอบคุณหรือให้ขอกำลังใจแฟนบอลนิดหนึ่ง
ก็ ขอบคุณมากๆครับแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันทุกแมตช์นะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจกับให้ทีมจังหวัดสุพรรณไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมหลังจากที่สุพรรณบุรีเอฟซีนั้นเปิดบ้านเอาชนะ ราชนาวีสโมสรด้วยสกอร์2-0ครับแน่นอนครับเบื้องหลังความสำเร็จกับ ผลงานในวันนี้ก็ต้องยกให้สำหรับคุณท็อปนะครับผมคุณวราวุธ ศิลปอาชานะครับ ครับผมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ จบไปอีก1เกมนะครับ เหลืออีก 6 เกม 6 เกมนี้ 3 เกมจะเป็นในบ้านนะครับ แล้วก็ 3 เกมนอกบ้าน 3 เกมในบ้านที่เหลือก็คือภูเก็ตนะครับแอร์ฟอร์สแล้วก็จบด้วยสระบุรี 3 เกมนอกบ้านก็เริ่มจากอาทิตย์หน้านะครับ จันทบุรีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตะที่ จันทบุรีเสร็จแล้วมี ที่ไหนเอ่ยจำไม่ได้แล้ว ต่อจบท้ายด้วยศรีราชานะครับมีจันทบุรีมีศรีราชาแล้วก็อีกเกมนึกไม่ออกตอนนี้สมองเบลอไปหมดแล้วแต่ว่าที่แน่ๆอีก6เกมที่เหลือ3เกมในบ้านเราต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับถ้าสามารถเก็บอีก3เกมในบ้านได้นะครับ3เกม9แต้มมั่นใจว่าตั๋วไปไทยพรีเมียร์ลีกเราแน่นอนครับแล้วถ้าหากว่าได้ทั้งหมด6เกมเลยจะยิ่งดีใหญ่แต่ว่า ลูกบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับต้องให้กองเชียร์ของเราคอยเป็นกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆครับว่า สุพรรณบุรี FC เราจะคว้า6 38 18 แต้มที่เหลือได้มากน้อยแค่ไหนขอบคุณทุกคนครับ
โอเคครับนี่คือทัศนคติของคุณท็อปคุณวราวุธ ศิลปอาชาประธานสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี FC นะฮะก็เดี๋ยวฝากไว้แมตช์หน้านะแมตช์หน้า ออกไปเยือนจันทบุรี FC วันที่ 30 กันยายนนี้ฮะก็ฝากแฟนบอลสุพรรณบุรี FC ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับทางด้านผู้รักษาประตูของเรานะครับ คุณ เฮ้ยชื่ออะไรนะอ๋อชื่อต้นนะครับ <laughs> กิติพงศ์ <laughs> กิติพงศ์ภูแถวเชือกนะครับก็ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสลงสนามถือว่าบ่อยครั้งมากถือว่าหลายเกมติดต่อกันแล้วครับก็จะมาถามรู้สึก ว่าเจ้าตัวเนี่ยมั่นใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ กับ 3-4 เกมที่ได้ลงมาติดต่อกันเลยเนี่ยตอนนี้ความมั่นใจของตัวเองนี่มีมากน้อยขนาดไหน
ตอนนี้ก็ความมั่นใจตอนนี้ก็ เกือบเต็มร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยว ต้องให้เวลาสักพักหนึ่งปรับตัว ตอนนี้ยังปรับตัวกับ พวกรุ่นพี่ที่11ตัวจริงอยู่ ตอนนี้ก็ รูปเกมก็โอเคตอนนี้กำลังเข้าใจเกมกับพวกรุ่นพี่รุ่นอะไรก็โอเคครับ
กดดันไหมกับที่เราอยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ก็ ช่วงต้นไม่ค่อยได้รับโอกาสกดดันไหมที่ผลงานเอาพูดง่ายๆคือในตำแหน่งผู้รักษาประตูถือว่ายังออกมาไม่ดีนักและวันที่เราได้รับโอกาสที่กดดันขนาดไหน
ก็กดดันพอมาถึงมากอะครับตอนเนี้ยก็คือว่าเหลือ8เกมสุดท้ายที่เราได้ลง ก็คือ มัน ชี้เป็นชี้ตายอะของสโมสรไปเลยอะ ต้องขึ้นต้องแบบต้องชนะต้องขึ้นไทยลีกให้ได้ด้วย ก็ถือว่ากดดันมากกดดัน โอเคครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยต้องเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลเนี่ย 70-80% ตามเชียร์ตามลุ้นว่าเมื่อไหร่ต้นจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงฝากอะไรถึงแฟนบอลนิดนึง
อ๋อฝากครับก็ฝากครับ ขอบคุณ กองเชียร์สุพรรณบุรีเอฟซีที่มาเชียร์และ สโมสรแล้วก็เชียร์ผมหรือทุกๆคน ก็คือขอให้เป็นแบบเนี้ยตลอดทุกแมตช์ทุกฤดูกาลเลยครับ ขอบคุณครับ โอเคจบครับ
โอเคครับก็จบไปครับสำหรับ ต้องบอกว่าน้องชายสุดเลิฟของผม นะครับน้องต้นนะครับผู้รักษาประตู ศูนย์เป็นศูนย์หน้าเอ้ยผู้รักษาประตูนะครับ ก็อยากให้แฟนบอลตามลุ้นตามเชียร์ความเหมือนที่ผ่านมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับก็ได้รับโอกาสแล้วน้องก็บอกแล้วทำให้เต็มที่นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
จนกว่าฝันของเราจะกลายเป็นจริง เมื่อไรก็ไม่ทิ้งกันฉันกับเธ